สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางครูจันทรเล่ามาบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ครูจันทรเล่ามาตองวดเมื่อคืนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มียันสีทิศเลขสีทิศนะคะพ่อแม่พี่น้องคะที่ปู่เรานำมาฝากในคลิปนี้นะคะ เอาแนวทางของปู่ยาเทวดาในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะ
เออเจริญพรเด้อผมแล้วรวย สี่ห้าหกผมรวย channel ผมรวยมนต์ลานพลสลัดแฟนคลับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่
เออไหนมาเอาแนวทางสิ
มา มาถามครูจันทรล่ะค่ะปู่มานี่ค่ะ
เอออันอันนั้นอันนั้นเขาเรียกอันยันสีทิศนะ
ค่ะ
ยันสีทิศน้ำมาเด้ออันตะกุจันทอน
เอายันสีทิศน้ำกระไดค่ะปู่คะ
ยันสีทิศนี่ก็ เขา เป๊ะๆเลยเรา แปดห้านะ
ค่ะ
ว่ามันออกวันพุธเนาะ
ค่ะปู่
ออกวันพุธได้ว่าหัน
แม่นค่ะ
เออ วันพุธ แปดห้านี่เขาแปดห้า วันนี้วันนี้มันวันวันศุกร์สิ
ค่ะ
ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ศุกร์ผู้จันทอนมันมาหาอยู่เมื่อคืน
ค่ะปู่
เพิ่นก็ว่า กับ ปิ้งปลาให้สองตัวเนี่ยว่าซั่นนะ
ค่ะ
เอ้ย ถึงอยู่ดอกขนมแต่ว่ามือสุดท้ายมาตัวกันนางสินะว่ากับเรานะ บ่ได้ว่างมันมาจังซั่นเนาะว่า
<laughs> ค่ะ
เออ บ่ได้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 ย้ำเนาะว่าซั่นเราว่าเอาไหมเอาไหมว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝันแล้วว่า วันนี้เรา มัน เอาเอาไก่มาเอาไก่มาไก่น้อยไก่น้อย
ค่ะ
เอาไก่น้อยมาให้สองตัว
ค่ะ
เอามาเอาไก่มาเลี้ยง บ้าน ไก่หมดแล้วแล้วมาเลี้ยงอีกว่าเอามาเลี้ยงถอมันบ่ไหวเลยขี่ไก่ขี่ใส่กองขาดหมดเลยบ่ได้ตีกองจักเที่ยนี่เนาะ แต่ว่าพ่อได้ขันมาสั่นเลี้ยงไว้พ่อได้ขันแนว
ค่ะ
ไก่ไก่หน่อย
ค่ะ
แต่ว่าตัวตึกตัวเมียมันคือหน่อยว่า ท่านหูจักมัน
ค่ะ
ท่านใหญ่เนาะ
ค่ะ
ไก่หน่อยสองตัว
ค่ะ
เลย ถามว่าแล้วว่าตีตัวไหน เรา เตียว ตัวนี้ไหม
ตัวไหนครับปู่
ตัว สองนี่แหละ แต่ว่าสองสองยังยังมีอยู่ เดียวสองสองไหม
สองสองสวัสดีครับปู่
อืมมันคู่เลยมันคู่เลย
ค่ะ
แต่ว่าตีสองสอง
ค่ะ
ก็ ตัวตีเม็ดเดียวว่าสองสอง
ค่ะปู่
เลยถามว่า ไก่ว่าสี่ขาตีว่าสองตัวแม่นดอกแต่ถ้าเจ้าสิเตียว
ค่ะ
เลยเลยก็ได้ว่าเตียว สี่สองสองแหละ
อืมค่ะปู่
ตอนเราบอกสองสองอ่ะ
เราบอกสองสองตัวเดียวติครับปู่
อืมสองสองตัวเดียว
อืมค่ะ
เราว่าว่าสองสองตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่า นี่แล้วสี่ใส่มันมันไก่กับสองตัวกับสองขากับสองขาไหม
ค่ะ
คือกับรอบมันเลยแต่สี่สองสองเนี่ย เป่า
ค่ะ
โอ้สี่สองสองสี่ใส่เลย
ค่ะ
เออเออเอาสี่ใส่ พันมันขึ้นมันเล่ามาบอก
ค่ะ
บ้านบัตีเข้าได้ว่าบัตีเข้าสองนี่ครับ แต่ถ้าเจ้าสิตีมัน มักเราว่ามักสองสอง
ค่ะ
ไก่สองตัว
ค่ะ
คู่หนึ่ง ไก่สองตัว
ค่ะปู่
อืม ตัวเลขกัน ยันทีทิศมาหันก็ เขาแปดหาได้แล้ว
ค่ะปู่
อืม มันบางวันวันพุธมันตั้งสี่เด้
ค่ะ
สี่ห้าหกเนี่ย สี่หนึ่งแปดแล้วก็มาอยู่หาหาอยู่กลางก็ว่า สองเก้า สองเก้าอัน สองเก้าหก
ค่ะ
นั่นล่ะ วันนี้วันนี้วันศุกร์
ค่ะ
เดี๋ยวเราได้ยันทีทิศเด้อ
ค่ะ
กลางเทิงนี่หกสามศูนย์
หกสามศูนย์ค่ะ
เออแล้วก็อยู่กลางเจ็ด
เจ็ดค่ะ
อยู่ล่างนี่ สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดค่ะ
เราจะจับคู่ให้ก่อน
จ้าปู่
จับคู่ให้ จับคู่ให้จับคู่ให้ จับคู่กะ พวกมันออกกัน มันออกครับ มันออกสองเนาะ
สองสองเจ็ดค่ะ
สองสองเจ็ด
ค่ะ
สองสองเจ็ดบัดนี้ บัดนี้สิเอาตัวนี้เอาให้เขาบัดเขา
ค่ะ
เอา เจ็ดหลักร้อยได้
ค่ะ
เจ็ด เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีนี่เบิ่ง เจ็ด เบอร์ มันเคยออกเลยเจ็ดแปด เจ็ดหกแปดซะ
เจ็ดหกแปดค่ะ
เออมันมีอยู่แถวแถวนี้แหละ
ค่ะ
นี่หกเจ็ดแปดอยู่ปูเลยเอาเจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปดตัวตัวเด่นบัดนี้ตัวร่องบัดนี้
ค่ะ
ตัวร่องนี่เอา ตัวร่องนี่เอา หก ศูนย์สาม
หกศูนย์สามค่ะ
หกศูนย์สาม มานี่สองตัวนี่เอา เอาสี่หก
สี่หกค่ะ
สี่หก สี่หก กับ สี่หกกับ สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
เออเท่านี้ล่ะสี่คู่
ค่ะปู่
มันได้เลขสี่ทิศด้วยบ่เนี่ย
ค่ะ
เจ็ดแปด
ค่ะ
มันจะขังเทิงขังเทิงมันเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่ตั้งไว้มาตั้ง ขวามือเขาวันนี้ก็แปดสอง
ค่ะ
วันนี้ก็เก้าสาม
ค่ะ
สี่ศูนย์
ค่ะ
อืมนี่มันเป็นทิศอยู่นี่เลขสี่ทิศบ่นี่
ค่ะ
วงกลมเจ็ดหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
อืมกับเก้าสาม
ค่ะ
อืมอันนี้เลข เลขทิศเลขทิศ
ค่ะ
เลขทิศว่าหัน ว่าหันมันออกกัน ออกสองสองเจ็ดเนาะ
ค่ะปู่
สองสองเจ็ด โอ้ยบัดนี้ฝนฝนตกบ่อยู่พุ่น
บ่ตกค่ะปู่มื้อนี้บ่ตกค่ะ
ผมมาขึ้นไหม
เมื่อคืนนี้บ่ตกค่ะ
โอ้ยพี่พ่อลิ้นลิ้น แกออกมาก็แห้งแล้ว
ค่ะ ค่ะปู่
แล้วก็
ตัวไหนครับปู่
เอานี่เราอยู่ยันซีดีนี่เอา เอาหกเจ็ดไหม
หกเจ็ดค่ะ
อืม ตัดออกจากแปด เจ็ดแปดเจ็ดหกแปดเนาะ
ค่ะ
เจ็ดหกแปด ไปยากหลวงปากกา
ค่ะ
นี่ก็ ห้าเจ็ดนะ
ค่ะปู่
อืมหกเจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะ
มักจังสี่นะมักจังสี่ละ มันหมวกหมดแล้วตัวแปดนี่ได้แปดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปากกาอยู่สิเนาะ เอาเอานี่ละเอา
ค่ะ
เอาเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็เอาห้าเจ็ด
ค่ะ
เออ ตอนนี้ละ
ค่ะปู่
ตัววงกลมเลยสองตัว
ค่ะ
มักมักเจ็ดมันมาอยู่กับมาเนี่ยบอก
ค่ะ
มาล่างว่าแปดห้าเนี่ยนะ
ค่ะปู่
แต่ที่เนี่ยสองก็จะพี่อยู่สองตัวเจ็ดบ่มี
ค่ะ
สุดแล้วสุดเออให้ป้อน
ค่ะ
นี่ก็ดีคั่วไก่ต้มไว้
ค่ะปู่
มื้อนี้แดดครับเดี๋ยวบ่มีขี้ฝ่าเลย
โอ้ยฮ้อนคักเลยค่ะปู่ฮ้อนแต่เช้าเลยค่ะปู่คะ
มาก่อน ก็ไปพ่อให้ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี สู่ทุกคนถึงว่าก็โทรมาหลายอยู่หลายสายอยู่
ค่ะ
อืม ตั้งเงิน <laughs> ซุ่มอยู่โรงงานก็โทรมาเล่นน้ำว่า
ค่ะ
หลวงปู่ซอยลูกหลานนี่เด้อว่าซั่น <laughs> น้ำท่วมกันน้ำไว้สิไปซอยได้สิมันหายตัวบ่ได้เด้คั่นนะวะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มารถเด้อมันมีอย่างใดผิดปกติก็มารถเมียก็มาผ่านซั่น
ค่ะ
อืมซุ่มกาฬสินธุ์กามีซุ่มอุดรหนองบัวลำภู ขอนแก่นสารคามหลายโพดละร้อยเอ็ดหมู่นี่เห็นงาน
ค่ะ ค่ะ
ถึงงานโรงงานเนาะ
ค่ะ
เออ ก็ให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคนละสุขสุขมันหมาน แต่ว่าบ่เพิ่นปู่มักว่านี่ มักเลข ตามตำรามัน
ค่ะ
ตามตำรา เกิดมักกันเป่ากับซีซีนี่ละ
ค่ะ
สองสองไว้น้ำเนี่ยนะมันออกอาจจะออกตัวเก่าก็ได้เนาะ
ค่ะปู่
เอาข้างหน้ามาออกตั้งหลังนี่เห็นได้บ่เนี่ย
ค่ะ
เออบ่แน่นอนหรอกเรื่องของบ่มีหัก
ค่ะ
เออคือผู้เขียนตอนบอกก็แล้วมันจากที่มาออกตัวเก่าก็ได้เด้
ค่ะ
เป็นไปได้หมด เอานี่ละเอา อัน เมื่อนี้เอาต้องสองกันละผู้ที่ใส่ให้
ค่ะ
กับเลขกันยันสี่ทิศนี่ผู้ก็ วงกลมไว้รถอันหกเจ็ดกับห้าเจ็ด
ค่ะ
อืมผู้มักตัวนี้ไป
ค่ะ
เอฟซี สุขสุขคน ลำลำเรื่อยๆให้ มีโศกมีลาภวันที่ที่สองแล้ว
ที่สองพฤษภาคมค่ะ
ที่สองพฤษภาคมวันที่เขาเจ็ดหกจังน้อยก็ได้เห็นหน้าได้บัด
ค่ะ
เออว่านเขา มันตัวคน ไถไถไถหน้าว่านเขา เดือนหกก็เจ้ากับบุญเบิกบ้านหลายเด้
ค่ะปู
ละเราไปรวดที่บ่มีโรคมีภัย
ค่ะ
เออมีผิดอันใดก็
ค่ะ
ปกติใดก็พิจารณาเบิ่งเดี๋ยวนี้ฟ้ามันยังคักเด้
ค่ะ
อืมนี่บ่ประเทศพม่า แผ่นดินไหวแล้วบ่ได้เดินทางปลอดภัยก็ให้คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่ตามไป เสียของคน
ค่ะ
channel เด้อเจริญพรเจริญพรเนาะ
ค่ะปู ขอบคุณปูหลายๆค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะมื้อนี้ปู่แล้วก็มีแนวทางมาฝากเพิ่มเติม นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นเลขยันซีทิศเลขซีทิศแล้วก็ครูจันทรมาเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องคะ เลข ยันซีทิศนะคะมีเจ็ดหกแปด หกศูนย์สาม สี่หก สามเจ็ด หกเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะพี่น้องครับปูแล้วก็เน้นเจ็ดหกแปด หกเจ็ดกับห้าเจ็ดเลขสี่ทิศมีเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามสี่ศูนย์ปูเน้นเจ็ดหนึ่งกับเก้าสามนะคะครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวมื้อนี้ค่ะคือสองสองปูเราก็เลยเอาหลักร้อยของปูแล้วมาใส่นะคะก็เลยเป็นสี่สองสองนะคะพ่อพี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะพ่อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะชุดชุดนี้ละแบบเดียวกันเลยนะคะ ของปูงวดที่ผ่านมา เลขยันสี่ทิศมีแปดมีห้าแต่ว่าแปดห้าปูเราไม่ได้จับคู่ให้นะคะพ่อพี่น้องคะแล้วก็วิ่งวิ่งสองกับแปดของปูวิ่งสองกับแปดกับเขาทั้งสองทั้งแปดนะคะครูจันทรกับเขาเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพ่อพี่น้องคะ แล้วนะคะแนวทางของปูกับเขาอีกสองอย่างก็คือ เลขตารางหกตัวนะคะ เจ็ดสองค่ะแล้วก็เลขเด่นประจำวัน เจ็ดกับสองนะคะพ่อพี่น้องคะ เอาบันนี้ใส่พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอนะคะเอาชุด ยันซีทิศเอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอชุดยันซีทิศนะคะวันนี้นะคะ พี่น้องเอาแคปหน้าจอนะคะพ่อพี่น้องคะวันที่สองพฤษภาคมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ ความฝันที่ครูจันทรเพิ่นมาบอกนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ